สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการถ่ายทอดสดครับวันนี้รายการมงคลชีวิตผมดร.ประสิทธิ์บุตรศรีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการมงคลชีวิตได้ทำการถ่ายทอดสดณศาลากลางบ้านเกื้อสกุลกรุงเทพมหานครครับซึ่งวันนี้ ผมพร้อมด้วยทีมงานได้เดินทางมายังศาลากลางบ้านเกื้อสกุลเพื่อมาร่วมพิธีสำคัญในการบำเพ็ญกุศล เนื่องในโอกาสที่ท่านพลเอกดร.ธงชัยเกื้อสกุลนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยที่ได้ประกอบพิธีสำคัญขึ้นในวันนี้ในการบำเพ็ญกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคลครับท่านผู้ชมครับวันนี้ในวาระแรกครับก็จะเป็นพิธีถวายสักการะบูชาพระประธานพระพุทธชยันตีซึ่งวันนี้ท่านพลเอกธงชัยเกื้อสกุลพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารของสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านได้มาร่วมกันในพิธีขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมการถ่ายทอดสดพิธีสำคัญเป็นลำดับต่อไปครับ ขอเชิญครับ
ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านพลเอกธงชัยเกื้อสกุลประธานในพิธี ได้ถวายพวงมาลัยเป็นอันดับแรกครับขอกราบเรียนเชิญครับณที่พานตรงกลางครับ ครับท่าน กลับมาที่เดิม ต่อจากนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านฮะวางพวงมาลัยบนพานใหญ่เลยครับผมขอกราบเรียนเชิญตามลำดับครับ เชิญครับ เชิญครับท่านพลเอกเกื้อสกุลครับเชิญครับ เชิญพี่ไก่ครับเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวท่านจัด เป็นระเบียบนิดก็เอียงอยู่ทูบ
ครับ
เยี่ยม
แล้วท่าน
โอเค
ท่านนะครับ
โอเค
และกลับไปยืนที่เดิมครับ
ทุบเอียงโอเค
ทูบ ไม่เห็นว่ามันชิดก็เอา
ครับ
ใน
มันเอียงอยู่จ้ะ
ครับต้องเบาๆ
จัดให้จบตรงนี้นะ
โอเคครับ
<coughs>
ต่อไปกับผมจะนำกล่าวคำบูชา พระพุทธยันตีนะครับโดยเรียนเชิญทุกท่านกล่าวบทอรหังพร้อมกัน อรหัง
หังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุท
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวา
อาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
สุ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมพร้อมกันสามจบครับนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขออนุญาตกล่าวนำครับโยโสภควา
โยโสภควา
สัมมาสัมพุทโธ
สัมมาสัมพุทโธ
วิชาจรณะสัมปันโน
วิชาจรณะสัมปันโน
โตโลกวิทู
สุขโตโลกวิทู
นุตตโร
อนุตตโร
ตาธรรมสารถี
ปุริสธรรมสารถี
สัทธาเทวมนุสสานัง
สัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธภควา
พุทโธภควา
ตังสัมมาสัมพุทธัง
สัมมาสัมพุทธัง
โพธิรุกขปูชา
โพธิ ปูชา
ภิสัมพุทธชยันติง
อภิสัมพุทธชยันติง
อภิสัมพุทธจิตวาอภิสัมพุทธ
คิตวา
ทะเสนะมารคินัง
คะ มาระชินัง
อภิปูชยามิ
ภิปูชยามิ
ครับต่อไปจะได้กล่าวคำถวาย ผ้า ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ครับแล้วกับผมจะ นำกล่าวคำถวายครับ ว่านะโมสามจบครับนะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขออนุญาตกล่าวนำมะยังพันเต
มะยังพันเต
มังวัฏถัง
อิมังวัฏถัง
อปาริวารัง
สัปปริวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ยัง
ยัง
อิมินาวัฏเถนะ
อิมินาวัฏเถนะ
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชา
ปูชา
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ครตัง
ทีครตัง
ตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
เจริญ
ผู้เจริญ
พระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมถวาย
ขอถวาย
ผ้าห่มผืนนี้
ผ้าห่มผืนนี้
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
การบูชา พระพุทธปฏิมาประธาน
พระพุทธปฏิมาประธาน
ผ้านี้
ผ้านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ปิยชนทั้งหลาย
แก่บิชาชนทั้งหลาย
มารดาบิดา
มีบิดามารดา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
มิตรทั้งหลาย เป็นต้นด้วย
เป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ครับตอนนี้กราบเรียนเชิญท่านประธานขึ้นไป
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านพลเอกดร.ธงชัยเกื้อสกุลก็จะได้ ไปประกอบพิธีในการ
หมู่บ้านมา
ห่มผ้าพระประธาน ที่ชื่อว่าพระพุทธชยันตี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ ประดิษฐานอยู่ณศาลากลางบ้านเกื้อสกูลกรุงเทพมหานครเพื่อความเป็นสิริมงคลในการประกอบพิ
จับไว้กับ
ธี
ครับผมจะออก
ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้นะครับ
ขอภาพนิดหน่อยเดี๋ยวนะครับ
ครับ
เข็มกัดไหมเข็มกัด
ผม หรือว่าท่านประธาน
เข็มกัดนะครับเข็มกัด
เข็มกัด
เข็มกัดเข็มกัด
ให้ผมไปตาดูผมไม่ใช่ยก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา ไอ้นี่
ขอใช่นะ
ถอยนะ
ตัวข้างใน
ครับหยิบนั้น
เดี๋ยวจับเลย
ภาพ เจตนา ได้ เจอแล้ว เชิญ
ได้เข้าไป
ช่วยกันหอมช่วยกันหอมครับ
กลับด้านเหรอ ได้
ท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ ท่านพลเอกดร.ธงชัยเกื้อสกุล นายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหาร และท่านผู้มีเกียรติได้ร่วมพิธี ในการถวายสักการะบูชาพระพุทธปฏิมาพระพุทธชยันตี และประกอบพิธีห่มผ้าองค์พระประธานเพื่อความเป็นสิริมงคล ในโอกาส พิธีทำบุญกุศลในวันนี้ครับในโอกาสที่ท่านพลเอกดร.ธงชัยเกื้อสกุล ได้เจริญอายุวัฒนมงคล 81 ปีนะครับ
ปลอดโรคปลอดภัย ทุกท่านทุกคนถือว่าถวาย ไม่ให้หยุดนะเดี๋ยวดึง ไม่ให้หยุด ให้ดีที่สุดนะ เดี๋ยวค่อยมาจับอีกที เมื่อห่มแล้วก็กลับมายืนที่เดิม ขึ้นมาข้างบนดีกว่านะ
และลำดับต่อจากนี้ไปท่านประธานในพิธีท่านพลเอกดร.ธงชัยเกื้อสกุล
ประธานยืน หน้าท่าน
พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารก็จะ
จะได้ไหว้พระ ก่อนพาไป
กราบสักการะองค์พระประธานและก็จะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันในโอกาสต่อไปครับ
แล้วครับไม่เป็นไรท่าน
ตอนนี้คือการไปสาครับ
ครับ พนมมือครับ อรหังพร้อมกัน อรหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวะ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ตวาคา
โตตาธัมโม ธัมมังสามิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามา เสร็จสิ้นที่ครับเดี๋ยวไป
ครับโอกาสนี้ขออนุญาตท่านพลเอกธงชัยพร้อมด้วยคณะได้หันหน้าแล้วก็จะได้ถ่ายภาพหมู่นิดหนึ่งครับขอเชิญทุกท่านหันหน้าออกนะครับเชิญครับ ครับ ครับขอเชิญเลยครับ ครับ ครับเชิญครับ ครับขอเชิญทุกท่านนะครับได้ถ่ายภาพ เพื่อเป็นอนุสรณ์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ไม่เข้าเลย
เอาขึ้นมา
ครับขออนุญาตนะครับ หนึ่ง สอง สาม ขออนุญาตอีกภาพครับ เรียบร้อยครับ
ครับขออนุญาตอีกนิดนึงขอได้คือขออีกภาพหนึ่งนิดนึงครับ จะภาพจะได้สวยงามครับขอบพระคุณครับ ครับ ครับสาธุครับขอบพระคุณครับ
ห้องใหญ่เรียบร้อย
ขอบคุณทุกท่านครับเชิญบนอาคารนะ
แล้วครับ ครับ ท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปท่านพลเอกดร.ธงชัยเกื้อสกุลก็จะนำคณะกรรมการบริหารตลอดถึงท่านผู้นำหมู่บ้านและแขก
ผู้มีเกียรติครับเพื่อเข้าไปยังศาลากลางบ้านช่วยคุณครับ บน